ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ครับซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพให้มีการทอดผ้าบังสุกุลในศาลาธรรมสังเวช กระผมจะอ่านรายชื่อท่านผู้มีเกียรติครั้งละสิบห้าท่านพร้อมทั้งนิมนต์พระคุณเจ้าครั้งละสิบห้ารูปเพื่อที่จะได้เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอนำเรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติได้ทราบเบื้องต้นดังนี้ครับ ชุดที่หนึ่งให้ไปเดินไปเป็นแถวนะครับนั่งต่อหน้าพระสงฆ์ ให้ครบทั้งสิบห้าท่าน ยกผ้าบังสุกุลขึ้นพร้อมซองปัจจัยอธิษฐาน แล้วก็ถวาย ถวายเสร็จแล้วให้ท่านกราบสามครั้ง แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งที่เดิม กระผมจะนิมนต์พระคุณเจ้าชักอนิจจาในชุดสุดท้ายนะครับจะนิมนต์พระคุณเจ้าชักอนิจจาชุดสุดท้ายชุดเดียว ขอนำเรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติให้ทราบดังนี้นะครับ ชุดที่หนึ่งครับคุณพ่ออุดมศรีธม นำซองปัจจัยไปวางไว้เลยเนอะ ชุดที่สองคุณแม่ทองคูณสิงห์สุพรรณ ผืนที่สามคุณแม่ทองบุญจะเรินรำ จะรันรำแม่นปะ ของคุณเนาะ ผืนที่สี่คุณพ่อทองอินศรีธม ผืนที่ห้านางสาวนวลอนงศรีธม ผืนที่หกนายณรินทร์ศรีธม ผืนที่เจ็ดนายประทินศรีธม ผืนที่แปดนางสมยศศรีธม ผืนที่เก้านายเนติพงศ์ กิชรำผืนที่สิบ เด็กหญิงปริพร กิชรำผืนที่สิบเอ็ด เด็กหญิงพรพิมลกิชรำ ผืนที่สิบสองเด็กหญิงเบญจมาภรณ์ศรีธม ผืนที่สิบสามนายบุญเลี้ยงจงนอก ผืนที่สิบสี่คุณกัญญารัตน์ศรีธม และผืนที่สิบห้าคุณวรัญญาหนันคำจร สิบห้าท่านครับที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่หนึ่ง ขอเรียนเชิญครับ คุณพ่อท่านยืนอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าครบส่งสัญญาณบอกผมด้วย ใครอยู่ใกล้เข้าไปเลยเนอะ ลูกหลาน standby เลยนะครับลูกหลานผู้ชายก็ได้ไปนั่งอยู่แถวสามเณรถ้าไม่ครบขยับเข้าไปเลย เอออ่ะ รอสักครู่ หยิบผ้าบังสุกุลพร้อมซองปัจจัยยกขึ้น อธิษฐาน สาธุ ถวายแด่พระสงฆ์ครับวางบนทับด้ายสายโยง วางให้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับเครื่องหมายบวกเนอะ วาง วางเสร็จแล้วกราบพร้อมๆกันสามครั้ง กราบ กราบเสร็จแล้วลุกขึ้นครับ วันนี้ลูกหลานมีเยอะ อ่ะลุกขึ้นครับลุกขึ้น ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติในชุดที่หนึ่ง วางซองปัจจัยเลยนะครับ ลำดับต่อไปท่านผู้มีเกียรติในชุดที่สอง หนึ่งคุณ อุทัยศรีธมกำนันตำบลหัวฝาย สองคุณสุดใจชาติมนตรี สามคุณบุญโฮมอินสำราญ สี่คุณพิบาลศรีธม ถ้าอ่านชื่อผิดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง ห้าคุณพ่อคำแสนสิงห์สุพรรณ หกคุณแม่บัวพุทธศรี เจ็ดคุณพ่อบุญเลิศ พิมพ์ศรีหาขอไปครับคุณพ่อบุญเลิศทิพย์ศรีหา แปดคุณแม่ทองมาทิพย์ศรีหา เก้าคุณพ่อชาย บ้าน โพน้อยจากสระแก้ว คุณพ่อชายขันโพน้อยจากสระแก้ว ผืนที่สิบคุณแม่ทองลาขันโพน้อยจากสระแก้ว ผืนที่สิบเอ็ดคุณแม่เล็ก ผืนที่สิบสองคุณพ่อธรรมนูญกาสิงห์ ผืนที่สิบสามคุณแม่หนูเตือนกาสิงห์ ผืนที่สิบสี่คุณธรรมชาติสืบสิงห์ และผืนที่สิบห้า คุณสายอรุณสืบสิงห์ ชุดที่สองสิบห้าท่านเรียนเชิญครับ หยิบแต่ซองปัจจัยนะครับเออ หยิบเอาแต่ซองปัจจัยก็พอครับคุณแม่ เดี๋ยวรอสักครู่ยังไม่ครบหยิบซองปัจจัยนั่งรอก่อน นั่งรอก่อนแป๊บนึง อ่ะเจ้าภาพลูกหลานไปนั่งอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ครบหรือยังครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วนั่งลงหยิบซองปัจจัยพนมมืออธิษฐาน สาธุ ถวายซองปัจจัยครับ เมื่อถวายเสร็จแล้วกราบพร้อมๆกันสามครั้ง ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติในชุดที่สอง นะครับทั้งสิบห้าท่าน ลำดับต่อไปท่านผู้มีเกียรติในชุดที่สามสิบห้าท่านที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล ครับผืนที่หนึ่ง คุณสุนันท์จันฝาง สองคุณบาน ทูบ ทูบแกะ สามคุณเสถียรจันฝาง สี่คุณแม่ทองสุขศรีสมสุข ห้า คุณแม่ทองสุขชัยชนะ หกคุณแม่ใจ ปัตตาปัตโต เจ็ด คุณแม่ การุณเคลือบคนโท แปดคุณแม่หวิน ไทรอย เก้าคุณแม่เดือนปัดสำราญ สิบ คุณแม่หวินชัยรอยนะครับ เก้าคุณแม่เดือนปัดสำราญสิบคุณพ่อทองเลื่อนแพงจันทร์ สิบเอ็ดคุณอานนท์แพงจันทร์สิบสอง คุณพ่อเกริมจากบ้านไสงาม สิบสาม คุณครูวัชรินทร์ อันนี้ขอ ยอวง คุณครูวัชรินทร์ยอวง สิบสี่คุณครูสุพรยอวงและสิบห้า คุณครูดวงฤทัยพุทธศรี สิบห้าท่านครับที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สามครับเรียนเชิญครับ เออบ่ต้องแลมันสิลม ครับนั่งลงหยิบซองปัจจัยนะครับยกขึ้น อาครบหรือยัง หยิบซองปัจจัยขึ้นมานะครับสาธุถวายแด่พระสงฆ์ถวายครับ กราบพร้อมๆกันสามครั้ง ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติในชุดที่สามนะครับทั้งสิบห้าท่าน ลำดับต่อไปท่านผู้มีเกียรติในชุดที่สี่นะครับ ชุดที่สี่ผืนที่หนึ่ง คุณอมรพุทธศรี สองคุณสมยศพุทธศรี สามคุณแม่สุยโพสีงาม สี่คุณ แม่เลงสมศรี ห้าคุณแม่ไพร หกคุณอนัญญา โพงาม เจ็ดคุณประสิทธิ์ขันโพน้อย แปดคุณแม่คำผายทับแย้ม เก้า คุณวิชัย อ้วนมะโรง สิบ คุณวิชัย ศรีธาดี สิบเอ็ด คุณมลิวันปรินรำ สิบสองคุณสุรศักดิ์ชัยสงคราม สิบสามคุณวิชัยระยาจันทร์ สิบสี่คุณแม่สุกัญญารัตน์ศรีงาม และสิบห้าคุณพ่อสมพรศรีงาม สิบห้าท่านครับที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่สี่ ขอเรียนเชิญครับ